งมื้อนี้เนาะ
เพิ่นไปแล้วก็ย่านพ่อแม่พี่น้องเนาะ
<laughs>
เราเรื่องผักเรื่องจับ
ทั้งนั้นมันย่างไหวไหวไปติ <laughs> เออ ผู้กับมันผู้โตน้อยก็เบากว่ากันไหน
ที่เราตัวอ้วนเพิ่นไปนี่ละ
ผู้โตน้อยกับผู้โตใหญ่ก็ต่างกันไหนคล่องกว่ากันอยู่
เออ
<laughs> บ่มันโตใหญ่มันไปยากดิโต
แต่ย่างขึ้นไปนะขึ้นทางเทิงเดียวก็เพื่อนบัดทีบเลย
<laughs> ซื้อท่อมาใส่เนาะซื้อท่อมาใส่หน้าบองคลองนี่แล้วก็เอาดินมาถมพี่น้องเอ้ยเนาะ มองหน้าบ้านนี้เนาะ ต้องได้ซื้อท่อมาใส่แล้วก็ซื้อดินมาถมพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่อยู่หน้าบ้านนี่เนาะเดี๋ยวแม่น้องสิอนนท์สิเอากล้องให้เบิ่ง อ่าสิได้เอาออกห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เอาออกสองเนาะสิได้เอาออกห้องหนึ่งพอได้ให้ลูกค้าบ่ายเข้าร้านหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพราะว่าทางเหนือทางเหนือพุ่นก็มีประตูใหญ่อยู่แล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าลูกค้ามาทางประตูใหญ่ก็สิมาเข้าทางด้านนี้เนาะ โดยแล้วเราก็สิเจาะห้องหนึ่งพอดีให้ลูกค้าเข้ามาหั้นนะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่เอาออกโลดก็คือกำแพงบังหน้าร้านโพดเนาะก็สิบ่ อยากเหมาะปานใดหั้นนะป้าดุงเอ้ยเนาะ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอนนท์เด้อป้าดุงเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้แม่น้องอนนท์ก็สิมาอัปเดตร้านค้าจิ๋วเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โดย <laughs> ไปจ้าลุงเอ้ยเนาะเดี๋ยวแม่น้องอนนท์จะ ถ่ายให้ป้าดุงเบิ่งเนาะถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ยร้านค้าจิ๋วเฮาเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ โดยหลังจากที่บ่แสนขึ้นไป อ่าพะลานเนาะหรือว่าไปบ้านลุงโจยน้องสายฝนได้สองมื้อเนาะ อ่าคืบหน้าไปคืบหน้าไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยากออกเป็นเสียงไทยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย คืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะเฮ็ดร้านน้อยเฮาเนาะโดยเพิ่นก็มาเฮ็ดเต็มที่ อ่าสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อที่ตั้งตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็ตื่นมาก็พอดีว่ามีงานดองเนาะก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเต็มที่เต็มที่อีหลีคือเฮ็ดสามมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเฮ็ดเต็มที่อีหลีคือหากำลังเฮ็ดได้สามมื้อพี่น้องเอ้ยเต็มที่เนาะ ตั้งแต่เพิ่นตั้งเสามาก็ได้สี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมื้อหนึ่งเนาะโดยทางสร้างเฮาก็ตู้อ้วนกับตู้จ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างอยู่นำบ้านนำเมืองเฮาก็ อ่าเพิ่นไปรับงานเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างที่เคยอันให้เพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะนำเรือนนำซานเพิ่นก็พากันไปรับงานแล้วพี่น้องเอ้ยตู้อ้วนตู้จ้อยพากัน อ่ เฮ็ดบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้อ้วนก็สิอ่ามาเป็นมือซอยตู้จอยพี่น้องเอ้ยขึ้นหลังคาบ่ได้เนาะตู้จอยเป็นเป็นช่างพี่น้องเอ้ยเนาะตู้จอยก็มาเฮ็ดให้ลูกให้หลานเพิ่นว่าเนาะโดย เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะโดยบล็อกจนสิเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้บล็อกสองร้อยก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาอ่าสิพออยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเอ้ยยังเหลือน้อยหนึ่งเนาะยังเหลือประมาณซาวกว่าก้อนนี่จังเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นครึ้มๆเนาะมื้อนี้เนาะสบายดีเด้อทุกวัน
โอ้ยสบายดีเนาะ
โดยโอ้ขึ้นห้างแล้วเนาะ
อ่า แม่นขึ้นห้างวันนี้แล้ว
ขึ้นห้างแล้วมื้อนี้เนาะ
เออการขึ้น ขึ้นวันนี้เออ
กำลังใส่ดั้งเนาะ
นั่งใส่นั่ง
ป้าสูงเติบจนผู้ดีฮอดสายไฟเลยเนาะตุ
เออพูดแล้ว
อ้าเตอ
เออ
ตามนี้เนาะ
ทำไปเอาเสาสี่เมตรมาเราพอแห้งเนาะ
โอ้ย
เออไป
แห้งเลย
ไปยังได้สั่งไปตัด
เออดีทอเอาเสาสามเมตรห้าสิบมาพี่น้องเลยโอ้ไวอยู่ได้นี่เนาะ
ฮะ
ไวอยู่ได้ว่ะ
ว่าน้องว่าท่าอยู่เลยเด่น
โอ้ใจกลัววัยรุ่นอีกใช่ <laughs> ย่อหาก็เฮ็ดเต็มที่ได้สามมื้อหนึ่งเนาะตู้
สามมื้อสี่มื้อนี้ห้ามื้อนี้แหละ
เออ บ่แล้วมื้อที่สี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮ็ดก็บ่ได้นั่นว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วมางานดองงานหยังอะเด้
บ่ได้เฮ็ดบ่ มื้อนั้นก็ว่ามันเป็นงานดองลูกหลานแน่เด้อเลย
แม่นก็บ่ได้เฮ็ดเลย
เมาเหล้าเมาเบียร์ก็เลยบ่ได้เฮ็ดมื้อน่ะ
<laughs> เป็นงานดองลูกงานดองหลานก็บ่ได้เฮ็ดเลย
เออ โอ้ บ่ได้เฮ็ดแล้วเมาแหละเนาะเฮ็ดบ่ได้แล้ว
ตู้จอยมันขึ้นเทิงนะเนาะ
อ่าเทิงแล้ว
ตู้อ้วนอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย
เออคือว่าเพราะว่าเพิ่นก็โตใหญ่แล้วบ่กล้าขึ้นเทิง
เมื่อกี้นี่คือได้ยินเสียงลังเมื่อกี้นี่เฮ็ดหยังกี้นี่
เอออาไม่เต็มนั่นนะขึ้นไปชั้นเท้าเที่ยงกี่เนี่ย
<laughs> พากันเฮ็ดหยัง <laughs>
เออ
ไม่
ว่าเออว่าสั่นเหงือกเงือกอยู่ว่ะ
หันใจใหญ่ก็ถือกระเซ้าว่ะงวดนี้ไขมันลดไหลเติบอยู่
<laughs>
เออเที่ยวขึ้นเที่ยวลงยืนไม่เพิ่นนี่แหละ
ขนาดว่าเพิ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงแรงสั่นทั่วเท้า <laughs> เจอแต่สิว่าขึ้นคือตู้จอยเนาะ
ว้าโธ่ อ่า
ขึ้นไปนี่ต้องมีต้องมีสมาธิได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โยโยนี่นะ
เออเพราะว่ามันนั่นบ่ได้ใจลอยบ่ได้ มันโอ้แบบเฟี้ยวอีดีสูงแบบเฟี้ยวๆเลยบ่ได้มีหัวอะไรเลยเนาะขึ้นแบบนี้เลยบ่ขึ้นเหยียบมันว่า
แบบนี้นะ
เหยียบกำแพงขึ้นไปแล้วก็ก้าวขึ้นไปสิเลยบ่นะ
เออแบบนั้นเลย
เลย
ว้าเตอ
เหยียบง้อยเด็กนั่นแหละง้อยเด็กสอนงูนั่นแหละ
อ๋อเหยียบกำแพงเนี่ยก็ง่อยไม้แล้วง่อยเด็กขึ้นไปเลย
เออ ฮะคือไปหุ่นบ่
เออเป็นไม้ไตไปพุทธก็ได้
เออ เฮ้ย เออ
เฮ็ดห้างขึ้นไปไปซี่เนาะ
ไปใช้ที่ก็ไปขอไปหากลางก็ได้
ห้างเพิ่นก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ
เออ แบบนี้เลยห่านกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากเที่ยวอยู่แล้วห่านกันเนาะ
เป็นต่ำเป็นสูงแล้ว แต่เพราะอะไรทำมันเบียดเฮ็ดนี่ก็พอแล้ว
เออ
<laughs>
ไปขึ้นไป
พอน้ำไหลก็ไล่แล้วเนาะ
ไป ไปไป
มื้อนี้ขึ้นกำขึ้นเฮ็ด
ลูกพ่อพ่อก่อน
เออไป
โครงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอพอพอ
เมื่อวานนี้เพิ่นก่อพี่น้องเอ้ยก่อทั้งลุ่มเนาะ
แต่นั่นด้วยบ่
โอ้
บ่ได้ก่อกับเทคานเมื่อวานนี้ป้าลุงเอ้ย
พอพอพอ
มื้อนี้ขึ้นโครงมื้อนี้เนาะ
อ๋อเพิ่นไปแล้วก็ญาติพ่อแม่พี่น้องเนาะ
พอ
<laughs>
เราเรื่องผักเรื่องจับไปยุ่งยากเลย
ทั้งนั้นมันย่างไหวไหวไปติ <laughs> เออ ผู้กับมันผู้โตน้อยก็เบากว่ากันไหน
นี่ที่ชูก็ไปที่เราตัวอ้วนเจอเพิ่นไปนี่นะ
ผู้โตน้อยกับผู้โตใหญ่ก็ต่างกันไหนคล่องกว่ากันอยู่
แม่นอยู่
จะเอาแล้วเป็นไงนะ
เออ
<laughs> บ่มันโตใหญ่มันไปยากเด้โต
ไปย่างขึ้นไปแล้วขึ้นให้ครึ่งเดียวก็เพื่อนมาทีบเลย
<laughs> บ่แม่นแล้วแม่นแปดสิบพุ่นบ่ตัวอ้วนค่ะ
แต่ที่มา
แปดสิบห้ากิโล
ว้าเด้อ
เริ่มแล้วสามสิบสามสิบห้าเริ่มแล้วสามสิบทองเนาะ
โอ้
แต่ว่าขึ้นไปสูงในชั้นเท้าที่เรือแตกเรือแตกเรือรถ
แปลว่าเฮาเฮาย้านความสูงแน่ก็แม่นนะเนาะแบบว่าน้ำหนักเฮาหลายแล้ว
ญาติความสูงเนี่ย
เจ็ดทองต้นนึงเห็นปะ
เฮาย้านบัดนี้
เออ
โอ้ย
<laughs> ใส่
มันก็จะบตรงปก
อันลังพี่น้องเอ้ยเนาะใส่ลัง
เราไปแล้วบาง
สี่เสา
ที่ทำไม
เอาว่า
มันอยู่กลางเล่น เราออกไปกลางเล็ก เนาะ
มื้อนี้ดีทอว่าบดเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมรถแน่มือไว้
อ่าดีทอว่าเฮาขึ้นเทิงกับมันบดหั้นนะ
วานนี่ที่ห้อนวาน
วานนี้ร้อน
ทำมือคืนนะโอ้ย
ค่ำมาแล้วเริ่มมีลมมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บดมื้อนี้เนาะบดลม
แม่นอยู่ เออ พอเป็นผู้กับลมเนาะ
แต่ว่าเบิ่งเปอร์เซ็นต์ฝนก็คือบ่ได้มีนะมื้อนี้เนาะแต่ว่าบดลมซื่อๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ใหญ่เลยเนาะ อ่า โอ้ได้จ้ะ เป็นไงอ้วนก็เลยว่าเราเดี๋ยวล้ม
คานเฮาก็แล้วแล้วเนาะ
ตัวตอกเล็กนี่บ่
เออต่อรถตรงนี้บนนี้บนตรงกลางนะ
คานทางเทิงพี่ก็เทแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวกลางบ่นี่
คานเทิงก็เทมื้อวานนี้
เออตัวขอบตัวไปปาดแล้วที่นี่เนาะ
มื้อนี้บ่แม่นหน่วยเฮาบ่เฮ็ดทางมื้อนี้
บ่แม่
มื้ออื่นบ่
หน่วยหน่วยสามหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามมันนี่
โอ้มื้ออื่นหน่วยเฮาเนาะ
แม่นมือ
มื้ออื่นก็สิได้หยุดอีกบ่จักเนาะมื้ออื่น
ได้โจ้ไปเฮ็ดทางอีกมือนี่
เฮ็ดทางนำบ้านนำเมืองก่อนได้เนาะ
เออครับบ่ได้โจ้ก็นี่ก็สิให้ลูกน้องได้ให้เมียแล้วไป
เฮา
ไปชวน เพิ่นใช่คือหมู่นะผัวก็เฮ็ดอยู่นี่
<laughs> ไปสวนทรายนำเพิ่นนั่นแหละติ
เออ
เพราะว่ามีผู้ไปเนาะ เพราะว่า
ลงลงข้าว
เรือนหลังหนึ่งน่ะให้มีคนหนึ่งไปพี่น้องเอ้ย
ราคาให้เพิ่นก็แม่น
ลงไปอยู่นี่
เออ เพิ่นว่าแต่เล่างานเดินงานเดินเงินดีเพิ่นว่า เออเรามาช้า
<laughs> งาน บาดแต่งานงานเลินน่ะแม่นอยู่ไล่โดได้เงินเนาะบ่ยากนะ
เออได้เด้อหนูว่า
เอองานเดิน
แต่ว่า งานบ่เดินนานได้เงิน
<laughs>
เออตามเพิ่นว่า
งานเดินเงินดี
งานเดินเงินดีเพิ่นว่า เออเพิ่นก็สิมีเสมียนเพิ่นไปเปลี่ยนนะทิศทางมื้ออื่นก็
งานดีเงินเดิน
ส่วนทรายส่วนหยังก็ได้ดอกมันยามมันยิงเข้าไปกะ
แม่น อ่า ต้นต้นท้ายนะ เออ
อยู่ทางหน้าบ้านนี่ก็ จังว่าสิได้เอาออกสองห้องพุ่นมายั่งเนาะ
ทำออกสองห้องนั่นเบิ่งงามแน่นะ เออเฮ็ดประตู
อืม
ตู้สลับมาพี่บ่
แม่น
บอกได้ไหน
กำแพงพี่น้องเอ้ย
เมื่อต้องห่วงงานเนี่ยพ่อ
แต่ว่าอันนี้นะอันนี้นะเฮาหมุนออกได้อยู่อันนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมันเป็นน็อต
เออจะมาออกสองห้องนี่แม่นได้
มันเป็นน็อตแล้วเฮาหมุนเอาออกได้อยู่อันนี้
เออ มันได้ทุบเบิดพอมัน
ที่ได้ต่อมาบางแผนแล้วก็มันบุกขึ้นมาบางแผน
ถ้าว่านั่น กับสองห้องนี่กว้างงาม
ต่อมาบักปลาตัวนี้บอกเข้ากันนี่
หรือสิเอาประตูเดียวบ่
จังว่าเบิ่งก่อนเนาะ
ตอนนั้นต้องตัดไม่งัด
ถ้ามานั่นก็เอาออกห้องนึง
เออ
ออกแต่ห้องนี้ก็ได้
เออ
พอได้บ่ายเข้าหั้นนะ
มา
นะ
ก็มี เอฟ ซี เพิ่น ว่าสิได้กำแพงเด้ว่าซั่นเฮ็ดงามเลย
เออ
<laughs> ได้ว่า
แม่นแหละ
แต่ว่าก็มันมันต้องได้เอาออกห้องหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า
เอาห้องนึงก็บ่เฮ็ดบัดจักสิปลูกตรงไหนเนาะมันหนึ่งหน้าเดินโตก็บ่มีบาดนี้
อ่า อ่า
ก็เลยไปเฮ็ดไปตามมัน
บ่เป็นหยังบุกนี่แหละเหมาะแล้วปลูกอยู่นี่เพราะว่า อยู่ต่อหน้าเฮาหั่นก็อยู่ภาคอันกองดินทรายก็เป็นโรงสีใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บางทีใหญ่ก็แม่น
ถือว่าเบิดน้ำบ้านโคกเฮานี่มีโรงสีใหญ่ อ่าหม้องเดียวนี้พี่น้องเอ้ยก็มีหลายโรงสีอยู่แต่ว่าหม้องนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ ก็ถือว่าเหมาะอยู่พี่น้องเอ้ยเวลาคนมาสีข้าวสีน้ำ อ่าอยากกินน้ำกินในลูกหลานมาซื้อข้าวต้มขนม ก็แวะเข้าร้านเฮาเนาะ
แม่นแม่กันนี่นะ
<laughs> เออเอาว่าเข้าตะลองตัวเองแล้วอ่ะเข้าตะลองแล้วอ่ะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็มีร้านค้าเยอะแต่ว่ามันต้องได้ย่างโค้งไปพุ่นพี่น้องย่างโค้งไปทางหลังโรงสีพุ่นมีอยู่ร้านค้าเป็นร้านค้าจีนเนาะ
เออ แม่นอยู่ เออก็ได้ค่าจีน
แต่บัดนี้ถ้าว่าเฮาเห็นร้านค้าอยู่นี่ก็แบบเพิ่นขายข้าวก็แวะมาหาโลดนะ เหมาะเลย
นะ
เออ โดย ก็เหมาะอยู่พี่น้องเฮ็ดอยู่นี่ก็เนาะเหมาะอยู่ ปิ่นปิ่นหน้าร้านใส่กับ
ทำใช่ไหมวะ
โรงสีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วก็สิ เอาออกประมาณห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าห้องหนึ่งก็สองเมตรพุ่นใดป้าดุงเอ้ย กำแพงเนาะห้องหนึ่งสองเมตรเพราะว่าเฮาสิเอาออกห้องหนึ่งเนี่ยแบบว่าพอให้ลูกค้าบ่ายเข้ามาหน้าร้านจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ยถ้าสิไปเอาออกสองห้องมันจะกว้างโพดเนาะออกห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
ติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะบัดเฮ็ดออกมาแล้วสิเป็นจั่งใด
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนรูปทาง
เป็นได้กินข้าวเลยบ่เฮา
มาเที่ยงนะพ่อ
อยากแล้วบ่
ยังละ ใกล้เที่ยงแล้ว เออ พุ่นแล้วถามทางเพิ่นพุ่นแล้วใกล้สิกินบ่ได้ไหน จังหน่อยบ่ นะ
ได้
เออไปหากินที่นี่เขาต้องกินแล้ว
ได้ขึ้นน่ะขี้ง้อลงติ
นั่นต้องเข้าแล้ว
<laughs>
แล้วเป็นย่างย่างย่างกิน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 
เออ
เออเพิ่นแล้วเป็นอย่างก่อนเพิ่นจะกิน
แม่นความลาวแล้วขึ้นน่ะก็ขี้ง้อลงแล้ว
ว่าสร้างเพิ่นก็จะใส่ตันอยู่จังน้อย อย่างหน่อยก็สิบสองโมงครึ่งหรือบ่ายพุ่นแหล้ว
มัน
เออกินข้าวสวยนะเฮาก็บ่อยากไวปานใดเนาะ
ของกินข้าวสวยเด้
เพื่อที่ล้มโตได้ล้มโตนี่ไปกินข้าวอีกเพิ่มอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวบ่ได้หยังเป็นมาเดี๋ยวกินข้าว
ถ้าว่าได้กินข้าวเฮ็ดเรียกบัดกลับหันย้อนนี้
เคยนึกว่าค่ำแล้ว
โอ้ มาบ่จะไปนาแล้วผู้ช่วยครับ
อ่า โอ้หามุมไปเลยอยากไปแล้วเนาะ เออ
ฮอดห้าโมงแล้วแม่นคิดเห็นหน้างัวโลดหน้าสัตว์หน้าสิ่งโลดไดเพิ่นน่ะ <laughs>
เออ วานนี่ก็ เมียไปไล่เอาอยู่ หน้าบักกะโลพุ่น
เอาคือไปไล่เอาอยู่พุ่น
มันบ่อยากมามันพ่อหมู่ใหญ่แล้วมันความไปพุ่นแล้วมันก็อยากไปอยู่น้ำหมู่พุ่นบัด
โอ
ได้น้อนน้ำหมู่อยู่ยามคืนหนึ่งโดดบ่อยากมา
อ่าเนาะไปติดหมู่เราบ่อยากมาติงัวก็ได้
เออ วานนี่เราต้นค่ำสี่โมงปลายเราไปเบิกรถ อยู่ภาคห้วยพุ่นน้ำหัวไทยชิโน่พุ่น้
โอ นั่นแน่เพิ่นสิเหียอีกเนาะ
เออ แต่ว่าไปไล่เอากลับไปกลับมาอยู่จนเมื่อยแล้วอ่ะ
หาอยู่ไปทั่วทีป บ่อยากมาแล้วเนาะ
บ่อยากมา ภาษาตู้เต้นก็เกิดขึ้นแล้วอ่ะอารมณ์เสียไรงัวกลับสามลบสี่ลบแล้ว
<laughs> ค่ำมาแล้วเพิ่นได้นอนนำหมู่คืนหนึ่งมื้ออันลมๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อลมแฮงๆน่ะ
เออ เออแม่น คำหนึ่งมามันก็หนาวแน่มันก็มันลมเนี่ยก็บ่อยากมา มันอยากไปหาหมองซ่อนหมองบังลมแน่นะ
ค่ำมาแล้วบัดอยากนอนนำหมู่ติ
เออ
อืมอืมอืม ถือว่า ไวเติบอยู่สองเฒ่าแล้วกับพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าจะให้มันไวอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> บ่ถ้าเฮาได้ขึ้นนั่นโค้งแล้วก็ไวอยู่ไดไวอยู่เฮาได้ขึ้นโค้งแล้วก็ บ่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดโค้งแล้วก็มีแต่ว่าเอาสังกะสีโลซิ่งมาใส่มันก็มันก็แล้วเนาะ
นะ แม่นแม่น โค้งอย่างแล้วก็
มันยังเหลือแต่ฉาบเท่านั้น
นั่นแหละ
ก็ประมาณนี้ป้าลุงเลยเนาะ
ตามที่มืออาจจะได้อยู่ประมาณนี้
สี่คูณสี่ป้าลุงเลย
ครับ
เนาะสี่คูณสี่เพราะว่าพื้นที่เฮ็ดได้ซ้ำนี้เนาะ สี่คูณสี่ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะแบบพอดี พอดีจิ๋วๆเนาะพอดีแบบเป็นตาแพง
อ่า
<laughs> <laughs> บ่แซนว่า บ่ใหญ่บ่น้อยคะแนนว่าให้มันมีเครื่องเต็มว่ะ
<laughs>
น้อยก็ยากคะแนนว่ามีเครื่องเต็มห้านนะพอแล้วอ่ะ
อ่า
ใหญ่หลายจักหน่อยซื้อมาหลายปานใดก็เบิ่งคือเครื่องบ่หลายแล้วมันสิ เบิ่งคืออันนั้นแล้วอ่ะ
บ่อย เออเครื่องมันหลายอยู่คือน้ำเต็มแท้นี่เด้
อ่านี่แค่นี้มันน้อยเดี๋ยวซื้อมาหน่อยหนึงก็เต็มแล้วเต็มห้านว่าเออคือเครื่องแล้วหลายว่ะ
อ่า <laughs>
มีเงินซื้อก็ว่าว่ามันห้าน้อยตี
<laughs> เออน้อยว่าเดี๋ยว
แต่เราบ่มีเงินซื้อใช่บ่
ทำไมเราบ่มีเงินซื้อใจวะซื้อมาหน่อยหนึงก็โอ้ยเครื่องแล้วหลายว่ะห้านเราน่ะโอ้ยเครื่องหลายว่ะ
เออ เออหน่อยนึงเต็มแล้วอ่ะสิ
เออ
เออ
<laughs> พ่อแม่อยู่ได้เครื่องแล้วหลายว่ะ <laughs>
เราบ่มีเงินซื้อใช่
ทำไมเงินเราบ่มีเงินซื้อใช่
เฮ็ดแน่มันตกแล้วนะ
กระปูบ่
<laughs>
เออ
โดยมื้อนี้ก็เทิงผ้าเป็นครึมๆนะพี่น้องมกขี้เถ้าเนาะ ขนาดว่าเที่ยงแล้วก็ยังเป็นแบบครึมๆพี่น้องเอ้ย
ไอ้อยู่ทางไหน
อืม
อุ้ย เอ้ยมันตกถนน
ก็ยัง ยังเหลือแต่ก่อ ก่อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนี้ ขึ้นไปหั่นแล้วก็ แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยตัวส่วนก่อเนาะกับก่อพังนั่น กับสิมาก่ออยู่ไอ้ด้านนี้พี่น้องเอ้ยออกมา ออกมาประมาณเมตรหนึ่งเนาะก็จากโคกเสาเนี่ยมานี่ประมาณเมตรหนึ่ง แล้วจงแต่นี่ไปหา เสาตัวนั่นสามเมตรพี่น้องเอ้ยเอาไว้ใส่ประตูเด็กเลือดนั่นเนาะ
เออ
ทางนี้ก็สิจงไว้เป็น เป็นประตูพี่น้องเอ้ยประตูและทางนี้ก็สิเป็นประตูเนาะ ประตูเฮ็ดเป็นใหญ่เลยพี่น้องเฮ็ดใหญ่แล้วก็เปิดขึ้นเปิดลงเนาะเปิดมา เข้ามาห้านพี่น้องเอ้ย ประตูเล็กนะเพิ่นเพิ่นมีขนาดของเพิ่นขายต่างหากบ่หรือว่าเฮาไป
มี
ไปอันนั้นเอา
มีมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
หรือว่าเฮาสั่งเอาแล้วเพิ่นตัดเอาคือโลซิ่ง
เออมันก็สิเป็นช่วงนั้นจักแล้วบ่จักคือกันนี่ของแนวคนบ่เคยได้ตัวนั้นเนาะ
บ่เคยมีดิ <laughs>
บ่เคยมีอีก เห็นแต่หมู่ว่าใส่แบบน้อยแบบใหญ่
อืม
เออ
อันนั้นน่ะเฮือนนั่นของครูเพิ่นน่ะคือสิสามเมตรตัวน่ะเนาะ ตัว
ประมาณนั้นแหละ
อ่าบาเฮือนของเฮือนของเรานี่คือสิสองเมตรนี่ สองเมตรเฮือนเรานี่ เดี๋ยวบ่แซนมาสิพากันไป เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว่ามันมีขนาดส่ำใด แต่เฮาจังสิได้มาก่ออยู่นี่ให้มันจังสิได้รู้ว่าเฮาต้องก่อออกมาประมาณส่ำใดหั้นนะเฮาจังใส่ประตูมันจังบ่ได้เสียเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาตกแต่งใส่อีก
ไม่ใช้กลับไปกลับมาอยู่น่ะ เอ
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะเฮ็ดได้ไป ประมาณนี้กำลังขึ้นดั้งได้เนาะกำลังใส่ดั้งบ่วะ
กำลังขึ้นดัง
กำลังใส่ดั้งพุ่นน่ะ
แม่น ใส่ดังแล้วก็ที่ใส่ ก้อนมันใส่นี่ยังแล้วก็จังสิได้ใส่ขี้ยัวมันบัด
โดย
ผ้าไม่แน่
ผ้า
อ้าบ่
มื้อนี้ก็เฮ็ดโครงมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะเฮ็ดโครงมัน แล้วก็ ขึ้นดั้งแล้วก็เฮ็ดโครงพังเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเฮ็ดไปฮอดไสพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้ยโอ้ยหวาดเสียวนำแน่ <laughs> เป็นเป็นผู้ช่วยเพราะว่าเพิ่นตัวอ้วนเอ้ยเพิ่นตัวอ้วนขึ้นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเทิงพุ่นเนาะ โดย อัปเดตให้ป้าดุงเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้แล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ พอมองเห็นแล้วว่า อ่าจุดใดเฮ็ดแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ยังแต่ดินบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะดิน ดินมาถมนี่ เพิ่นมาถามอยู่เมื่อวานนี่ป้าลุงเอ้ยเนาะเพิ่นมาถามว่า สิเอาบ่ดินมาถมหม้องนี้หั้นนะหม้องอันห้องอันเฮาสิเฮ็ดถมหม้องอันเฮาสิเทเนี่ยพี่น้องเอ้ย โดยอันนี้ก็ได้ อันก็ได้ว่าอ้ายังบ่ทันได้เอาว่าซั่นเนาะพอดีว่ามีทรายเก่าอยู่ ทางอันเล้าพุ่นนะพี่น้องเอ้ยประมาณน้อยหนึงเนาะว่าสิเอามาใส่ขนมาใส่ก่อนมันบ่พอส่ำใดได้จั่งสิได้ สั่งเพิ่นมาเนาะพี่น้องเอ้ย กะมันต้องได้เอาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยดินเพราะว่าเราต้องมาถมทางหน้ามันนี่เด้เนาะ ถ้าว่าเราสิเจาะประตูออกมาแล้วเราก็ต้องได้เฮ็ด เอาซื้อท่อมาใส่เนาะซื้อท่อมาใส่หน้าหม้องคลองนี่แล้วก็เอาดินมาถมพี่น้องเอ้ยเนาะ หม้องหน้าบ้านนี้เนาะ ต้องได้ซื้อท่อมาใส่แล้วก็ซื้อดินมาถมพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่อยู่หน้าบ้านนี่เนาะเดี๋ยวแม่น้องสิอนนท์สิเอากล้องให้เบิ่ง มันสิอยู่ข้างหน้า เราก็สิได้ซื้อท่อมาใส่เนาะ ซื้อท่อมาใส่แล้วก็เอาดินมาถมพี่น้องเอ้ย แล้วก็เจาะประตูออกมาเนาะ กะพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเท่าเฮ็ดร้านแล้วเรียบร้อยจัง จังสิว่า ส่วนนี้ต่างหากนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม แม่น้องอนนท์ก็เสียดายคือกันในกำแพงกับพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ อ่าสิได้เอาออกห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เอาออกสองเนาะสิได้เอาออกห้องหนึ่งพอได้ให้ลูกค้าบ่ายเข้าร้านหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพราะว่าทางเหนือทางเหนือพุ่นก็มีประตูใหญ่อยู่แล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าลูกค้ามาทางประตูใหญ่ก็สิมาเข้าทางด้านนี้เนาะ โดยแล้วเราก็สิเจาะห้องหนึ่งพอดีให้ลูกค้าเข้ามาหั้นนะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่เอาออกโลดก็คือกำแพงบังหน้าร้านโพดเนาะก็สิบ่ อยากเหมาะปานใดหั้นนะป้าลุงเอ้ยเนาะ ก็เลยว่า เอ๊ะว่านั่นก็เอาออกห้องหนึ่งเนาะ เบิ่งเบิ่งแล้วก็ช่วงจะได้เอาออกห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ประมาณนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะร้านค้าจิ๋วเราก็ เฮ็ดไปกำลัง ขึ้นดั้งพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดโครงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย จับมันมั่นเด้อตู้ <laughs> บ่มีหัวคันไหลเนาะพอได้แบบว่ากายนั่นหั้นนะ พอได้ว่าลงมายืนน่ะก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่ลุ่มพี่ อืมบาดเสียวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะต้องมีสมาธิเด้อเพื่อเวลาขึ้นโครงแบบนี้เนาะ อืมคืออ้วนขึ้นบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยขาสั่นแล้วว่ะ โดย เอาซะป้าลุงเอ้ยคลิปนี้แม่น้องอนนท์ก็สิขอลำลาไปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาอัปเดตอันร้านค้าจิ๋วให้ป้าลุงเบิ่งเนาะเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะป้าลุงเอ้ยโดย ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาแม่น้องอนนท์ไป โดยขอให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแรงกันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะสบายดีพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อากาศก็มืดมืดมื้อนี้เนาะ